นี่ไงโปโป โอ้โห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 อย่างนี้เลยเหรอ
Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off.
แล้ว เล่นฟรีไฟมาสองสามปีแล้วบ่เคยเจอโปรจักเทื่อ
โอ้โหโปโปในโซน วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดี เราต้องจัดการโปรให้ได้นะฮะนี่ครับ ว่าแล้ว นี่ครับนี่สองหัวครับ
ปื๊ดปื๊ด มันแม่นอยู่นี่กล้องมันแม่นอยู่นี่
เออ เล่น ทุกคนเจอโปรในแรงเหรอครับแรงแดงด้วย เออ ทุกคน เจอโปรในแรงแดงด้วยฮะจังหวะเนี้ยดู โอ้โหไม่เป็นเลยเพื่อนโอ้ไม่เป็นเลย เฮ้ยโปรมั้งน่าจะคน
เจอคัก
คน น่าจะคนนะครับ เราต้องดูครับว่ามันคน เฮ้ย นี่ไงโปโป
เออกล้อง
เฮ้ยโปมั้งน่าจะคน นี่ไงโปโปมั้งน่าจะคน
โป
โอ้โห รัวๆเพื่อน โอ้โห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 อย่างนี้เลยเหรอ รายงานรายงานรายงาน
เอากูไปแอดมูมัน
รายงานฮะอย่างไรรายงานฮะโอ้โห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 
ว่าจะอยากเจอโปรเจอแล้วเลย
เจอแท้ๆเลยจังไงน่ะ
ไม่นี่
เกิน
ประจานนะจังหวะนี้เราประจานนะฮะ อัดคลิปแกล้งแบนนะครับผม ประจานอุ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้รัวๆเมียนี่
เฮ้ยอะไรสะโคบไปแล้วก็โดนน่ะเหรอ ทุเรศเกินทุเรศเกิน
เบิ่ง
นี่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 ดีป่ะนั่นเนี่ยนะ
เกินเกิน
ดูเพื่อนโอ้โห แบนทั้งตี้เลยไหมจังหวะเนี้ยแบนทั้งตี้เลย
เย็ดเย็ดเย็ดหัวแตก
อุ้ย โอ้โหที่หนึ่งเอาที่ไปเถิดแล้วอย่างงี้
บอกพอมาเลย
นี่นี่ไอดีมันนี่นี่
แอคอีกแอคอีกแบบ เหมือนเก่ง
ไม่เป็นเลย อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผม ไม่เป็นไรดูแรงดูแรงดูแรงนะโอ้ไม่เป็นไรไดสี่เลยนะโอ้